มะม่วงจ้า มะม่วงออกดอกแล้วเด้อพี่น้องมาออกดอกยามนี้เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ จักหน่อยนี่ก็ฝนตกรินมาใส่เนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ไร่นาสวนผสมนิดภูไทกะเทิน มื้อนี้สิพามาชมบักม่วง จักบักม่วงอิหยังสั่งมาปลูก เอามาปลูกสองสายพันธุ์อยู่สวนนี่บักม่วง ไอ้แก้วใหญ่แล้วก็น้ำดอกไม้ที่สั่งมา แต่ว่าตัวนี้หันจักเป็นอิหยังออกดอกแล้ว นี่ ออกซอมดอก ต้นอื่นก็ออกเป็นเป็นจั่นจั่งซี้ เขาบ่เอิ้นจั่นเนาะ ซอมดอกเนาะ <laughs> ออกจั่งซี้อยู่ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นสิออกดอกเป็นก้านหลายแล้วหั้นนะ ก็เลยเอามาปั่นพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดูพู้นน่ะ เป็นตาสะออนยังวะค่ะ พาเลาะทุ่งลงมาขี่รถลงมาผัดมาเห็นต้นบักม่วงออกดอก บ่ลงมาหลายมื้อผัดเห็นซะ <laughs> สวยงามค่ะ โอ้ย คันแม่นมีระบบน้ำใช้นี่แต่ละสิคัก อันนี้ระบบน้ำเราบ่ทันได้ติดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวติดระบบน้ำใช้นี่ก็สิเขียวเหยาๆขึ้นพู้นล่ะ เอา เอาไอ้พรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาฟางคลุมนี่ ว้าย ได้การเลยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดอันระบบน้ำรอจังหวะและโอกาสอยู่เนาะค่ะเนาะ สามปีแล้วยังบ่ทันได้ระบบน้ำอยู่ <laughs> แต่ว่าอันก็ปลูกไว้ให้เทวดาเบิ่ง เพิ่นว่าปล่อยฝน ปล่อยน้ำฝนมาได้สองปีสามปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าระบบน้ำเราก็จะติดอยู่ หั้น <laughs> หั้นยังบ่ทันได้ติดซื่อๆ <laughs> คือว่าเกษตรก็ต้องมีน้ำเนาะค่ะเนาะ ระบบน้ำเราต้องพร้อม คือทางไร่เราก็บ่ทันได้พร้อมติดระบบน้ำ ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะซะก่อน ค่อยๆเฮ็ดค่อยทำไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลาะมานี่ อันนี้ก็จะเป็นกกหมากไอ้หมากเก๋นเนาะค่ะเนาะ ภาษาอีสานเราก็เอิ้นหมากเก๋นหมากเบน ภาษาภาคกลางเพิ่นว่าเอิ้นหมากตะขบยักษ์เพิ่นเว้า นี่ เห็นหน่วยมันใหญ่ ก็เลยสั่งนำพี่น้องเพิ่นมาปลูกค่ะ สองสามต้นพอได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยไว้ ในหัวในสวนย่างไปไสก็ให้มันมีแต่แนวกิน อยากกินหยังก็ให้คิดต่อ โอ้ย อยู่หั้นก็มี อยู่นี่ก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังเขียวงามค่ะ ติดแล้วล่ะนี่เบิ่งทรง ได้สองอาทิตย์ละ ปลูกเอาลงดินไว้ได้สองอาทิตย์ละ บ่เลือกยามปลูกเด้อค่ะ อันนี้ เอา เอาที่เอาสะดวกปลูก มีต้นพันธุ์ก็ปลูกไปเลยค่ะ น้ำก็หิ้วมาหดเอา <laughs> มันอยู่ใกล้น้ำอยู่บ่ทันได้เดินน้ำก็หิ้วมาหดเอา อันนี้ล่ะเดินน้ำก็ว่า นี่ค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ส่วนมากเขาจะเป็นมีเห็นแต่บักเก็นน้อย บักเบนน้อยเนาะ บ้านเฮาเนาะ บัดเทื่อนี้คู่มื้อนี่ค่ะ พัฒนาค่ะ มีสายพันธุ์ใหญ่ สายพันธุ์ใหม่ใหญ่ๆมา นี่ ปลูกไว้ติดฮั้วติดสวนไว้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะเนาะ ฝากช่องไร่นาสวนผสมนิดภูไทกะเทินเด้อค่ะ เฮามีอีหยังในฮั้วในสวนเฮาก็จะเอามาปั่นกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาแชร์ให้กันเบิ่งค่ะ <laughs> อันเกษตรบ่มีความรู้ค่ะ เกษตรจับมือทำไปเลยหั้นนะค่ะ อันนี้แบบว่าอยากเฮ็ดอยากได้สวนไร่นาสวนผสมนะคะเนาะ ก็ปลูกทุกอย่าง อย่างละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ ปลูกติดฮั้วติดสวนไว้ นี่น้ำ น้ำบ่ถึง เดี๋ยวหิ้วน้ำมากะถึง <laughs>